ข่าวดึงครับทุกคน สื่อดังต่างประเทศแห่ตีข่าวประเทศเมียนมาเกิดแผ่นดินไหวได้รับผลกระทบมาถึงประเทศไทยนะครับ ซึ่งล่าสุดครับทุกคนสื่อดังต่างประเทศเนี่ยก็แห่ตีข่าวแล้วก็เขียนหัวข้อเอาไว้คล้ายๆกันนะครับ บอกว่ายักษ์หลับตื่นแล้วรอยเลื่อนสกาย ถูกยกให้เป็นรอยเลื่อนที่มีพลังงานมากที่สุด อันดับต้นๆของภูมิภาคอาเซียนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบ นาที เกิดแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสอง บริเวณรอยเลื่อนสกาย ในประเทศเมียนมาลึกประมาณ สิบ กิโลเมตร แรงสั่นสะเทือนเนี่ยรับรู้ได้ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ประเทศไทยครับทุกคนก็เกิดตึกถล่มครับทุกคนที่เขตจตุจักรนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนก็อาจสงสัยครับทุกคนว่ารอยเลื่อนสกายหรือว่ารอยแยกแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ประเทศเมียนมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทำไมถึงมีเหมือนกับปูนผุดขึ้นมาตรงรอยแยกนะครับ ซึ่งหลายคนก็สงสัยแล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานานะครับ ซึ่งล่าสุดครับทุกคนมีผู้รู้นะครับที่ได้ออกมาวิเคราะห์นะครับกับรูปภาพที่เกิดขึ้นนะครับ เขาบอกว่ามันคือปูนบาดาลลึกกว่าชั้นบาดาลลงไปพื้นที่อาจจะมีแร่ธาตุโลหะหรือสนามแม่เหล็กเยอะ พอมีการปลดปล่อยพลังงานจึงทำให้เกิดประทุดันขึ้นมาจากใต้เปลือกโลก อาจมีแมกมานะครับหรือกำมะถันออกมาด้วย อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนั่นเองครับทุกคน นี่คือข้อความครับที่ทางด้านผู้รู้นะครับเขาได้มีการวิเคราะห์จากรูปภาพที่เกิดขึ้นนะครับที่ประเทศเมียนมานั่นเองครับทุกคนเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับชาวบ้านหรือว่าคนที่อยู่ในละแวกนั้นที่ได้เห็นเหตุการณ์เขาก็ต่างตกอกตกใจกันครับทุกคนแล้วก็ได้มีการถ่ายรูปเอาไว้นะครับจนกระทั่งสื่อดังระดับประเทศเนี่ยก็ได้มีการตีข่าวแล้วก็เอาไปเขียนข่าวกันไปต่างๆนานานั่นเองครับสำหรับประเทศเมียนมาในตอนนี้ครับทุกคนหลายๆประเทศในเอเชียนะครับก็ได้แสดงความมีน้ำใจเป็นหนึ่งใจเดียวกันกับประเทศเมียนมาแล้วก็ประเทศไทยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนี้นะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับทุกคนก็หลายประเทศเลยก็ได้เสนอความช่วยเหลือนะครับด้านมนุษยธรรมเนี่ยในขณะที่ตอนนี้ยอดเสียชีวิตนะครับของในประเทศเมียนมาเนี่ยก็เกิดขึ้นแล้วอย่างน้อยครับทุกคนหกร้อยเก้าสิบสี่ศพแล้วนั่นเองครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านประเทศเมียนมาด้วยกันแล้วกันครับทุกคนอันไหนที่ไม่เคยเห็นพวกเราก็ได้เห็นจริงๆครับโดยเฉพาะประเทศไทยที่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลยและก็ไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนนะครับให้กับประชาชนคนไทยเนี่ยมาก่อนเลยนะครับทุกคนทุกคนก็ต่างตระหนกตกใจนะครับทุกคนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและตอนนี้นะครับทางด้านนะครับคนไทยเองก็ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ระดมกันครับทุกคนเข้าไปหาคนที่สูญหายอยู่นั่นเองครับ นาทีชีวิตต้องบอกว่าลดลงทุกวินาทีนะครับรายงานแบบสดๆเลยตอนนี้ครับทุกคนสำหรับตึกที่ถล่มลงมา สามสิบ ชั้นนะครับที่จตุจักรประเทศไทยรายงานผู้เสียชีวิตเนี่ยตอนนี้ สิบเอ็ด รายนะครับผู้บาดเจ็บ เก้า รายครับทุกคนแล้วก็คนที่อยู่ใต้ตึกเนี่ย เจ็ดสิบหก รายนั่นเองนี่เป็นรายงานล่าสุดครับทุกคนจากทางด้านแฟนเพจอีจันที่เกาะติดสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ทางทีมงานทั้งนักข่าวเองแล้วก็ทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็แล้วกันนะครับ ในข่าวร้ายครับทุกคนพรุ่งนี้นะครับมีข่าวดีนะครับทางขึ้นลงด่านดินแดงเปิดใช้งานปกติครับในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทุกคนตั้งแต่เวลาตีห้าเป็นต้นไปนั่นเองครับทุกคนนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับทุกคนก็ข่าวดีสำหรับ จราจรของประเทศไทยที่ต้องบอกว่านะรถติดกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้มีการปรับแผนนะครับให้เครื่องจักรค้นหาผู้สูญหายนะครับวันที่ สามสิบ มีนาคมเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการปรับวิธีการค้นหาผู้สูญหายใต้ซากตึกนะครับใต้ซากอาคารครับทุกคนแล้วก็เป็นการใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่หรือว่ารถนะครับแมคโครครับ เครื่องขุดเจาะต่างๆมาช่วยกันในการค้นหา งานสำเร็จได้เร็วนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยระยะหลังๆก็ช่วยกันระยะก็ล่วงเลยกันไปสู่วันที่สามแล้วสำหรับการค้นหาผู้เสียหายนั่นเองครับทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานต่างๆก็ทำงานแบบเต็มที่จริงๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอิ่มข่าวกระแสก็ขอเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันครับทั้งคนที่ประเทศพม่าเองประเทศเมียนมาเองแล้วก็รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนั่นเองครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองก็เจอเหตุการณ์นี้เหมือนกับทุกคนเลยที่ดูข่าวอุ้มอิ่มข่าวกระแสหรือบางคนที่ไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้นะครับอยากจะบอกว่ามันเลวร้ายมากๆเลยกับการที่ไม่มีอะไรแจ้งเตือนมาก่อนครับทุกคนจริงๆก็อย่างที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้ว่าตัวเองก็คิดว่าตัวเองเนี่ยคงไม่มีชีวิตรอดกลับมาแล้วในวินาทีนั้นครับทุกคนเพราะว่าตึกมันสั่นแรงมากๆแล้วก็หลายตึกครับทุกคนที่ได้รับผลกระทบในตอนนี้นะครับต่างก็คนที่อยู่คอนโดเนี่ยก็เหมือนกับ เป็นคนไร้บ้านไปแล้วนะตอนนี้บางที่ก็ยังไม่สามารถเข้าพักได้บางที่ก็เหมือนกับยังไม่มีความมั่นใจว่าจะเกิดอันตรายอีกหรือเปล่านะครับทุกคนณขณะนี้ในส่วนตัวของอิ่มข่าวกระแสเองที่ได้รับผลกระทบนี้นะครับ เกิดจากการ คอนโดนี่แหละครับทุกคนที่มีการสั่นสะเทือนนะครับเราก็ยังไม่สามารถกล้านะครับเข้าไปพักอยู่ในที่คอนโดของเราจริงๆตอนนี้ก็หลบภัยมาก่อนนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ขอส่งกำลังใจไปให้ทุกๆชีวิตนะทุกคนก็แล้วกันนะครับวันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสจะนำรูปเหตุการณ์ต่างๆครับทุกคนที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวทั่วประเทศเนี่ยมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับอันนี้เป็นข่าวต่างประเทศที่เขาได้นำไปตีข่าวกันนะครับก็เป็นรูปภาพที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อนจริงๆนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ